สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักเจอกันอีกแล้วนะคะ เช้าวันเสาร์นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เอาไว้นะคะกดแคปเอาไว้นะคะพี่น้องจะได้หากันเจอเนาะมีอะไรก็จะได้ทักทายกันมาคุยกันได้อยากเข้า VIP หรืออยากอะไรก็ทักทายเข้ามาโทรเข้ามาได้ที่เบอร์อาจารย์รดานะ 0624513242 0945985978 เบอร์โอนมี2เบอร์กสิกรและไทยพาณิชย์นะคะตามนี้พี่น้องแคปเอาไว้เผื่ออยากได้อะไรก็ทักทายกันเข้ามาเนาะวันนี้เอาเลขล่างมาให้นะคะพี่น้องเนาะก็บนมาแล้วล่างมาแล้วเดี๋ยวก็ตามมาด้วยเลขวิ่งนะคะ ตามนั้นเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0โอเค ก็พี่น้องค่ะ ถ้าเข้ามาเป็นชื่ออาจารย์รดาหรือว่าโปรชื่อมันจะมีรูปโปรไฟล์นิดๆเล็กๆเนาะโลโก้เนาะแล้วก็จะมีรูป พิมพ์ก็ จะพิมพ์คำว่าเข้ามาแล้วอย่างนู้นอย่างนี้พี่น้องอันนั้นก็เป็น ตามคอนเทนต์เขาให้ใส่ป้ายโฆษณาหน่อยอะไรหน่อยก็ทำตามเนาะแต่ก็ไปตาม step นั่นแหละเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนนะคะเข้ามาแล้วให้ก็ให้เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนไม่มีแปลงอะไรทั้งสิ้นเนาะพี่น้องก็ดูเอาแล้วกันเนาะ พี่น้อง มีพี่น้องท่านหนึ่งท่านบอกว่าเป็นเบาหวานแล้วก็อ้วน ก็อยากทานกาแฟอยากลดน้ำหนักหน่อยเพราะว่าอ้วนแล้วเบาหวาน มันน้ำตาลมันเยอะ ก็ถามมาว่ากาแฟของอาจารย์เนี่ย มันหวานมากไหมไม่หวานค่ะพี่น้องรสชาติกำลังดีมันหวานด้วยหญ้าหวานเนาะมันไม่ใช่หวานด้วยน้ำตาลแล้วก็ไม่มีไขมัน ไม่มีไขมันคือมันเป็นผลไม้ทั้งหมด31 ชนิดอะ รวมทั้งกาแฟ กาแฟก็คือผลไม้นะ ผลกาแฟเนาะแต่ก็มีคาเฟอีนนิดๆทำให้กระฉับกระเฉงไม่เยอะถ้าท่านต้องการที่ขมอ่ะก็ต้องใส่กาแฟบดเข้าไปเนาะอันนี้รสชาติจะพอดีไม่ต้องกลัวว่าจะเพิ่มน้ำตาลเนาะท่านถูกแล้วถ้าเป็นเบาหวานแล้วทานอ่ะถูกแล้วเพราะว่าอะไร เราต้องไปลดความอ้วนแล้วก็อันนี้เป็นยาระบายด้วยระบายออกหมดเพราะว่าถ้าเราทานเกินแล้วก็ถ้าเราเว้นจากทานอาหารให้ห่างหน่อยมันก็จะไป ละลายไขมันที่สะสมในลำไส้เอยหน้าท้องพุงกล้ามเนาะ แก้มห้อยๆย้อยๆมันลดไปตามสัดส่วนหมดนะคะพี่น้องค่ะก็ตามนั้นพี่น้องก็ทักมา กล่องนึงเนี่ยมี10 ซองพี่น้อง ราคาเป็นร้อยเนาะราคา200 กว่าบาทกล่องนึงอ่ะไม่ได้เยอะนะคะ ก็พี่น้องก็รวมค่าส่งให้หน่อยเนาะเพราะว่าอาจารย์ก็ได้ไม่กี่บาทหรอก อันนั้นพี่น้องได้กาแฟทานนะแถมได้บุญอีกนะ อาจารย์กำไรตรงนั้นก็ไปช่วยผู้ที่ยากไร้นี่แหละ แล้วกะปิก็อันนี้เป็นกะปิที่ทานกับผลไม้ก็ได้อะไรก็ได้หมดอะเพราะว่ามันเป็นชนิดหวาน มีกุ้งตัวเล็กๆเคยตัวเล็กอยู่ข้างในทานแล้วมีแคลเซียมด้วย แล้วก็ใครอยากได้กาแฟอยากได้น้ำหอมอะไรก็ทักทายเข้ามาก็โฆษณาทุกวันนะคะตามนี้เนาะ มีอะไรก็นั่นเพราะว่าอาจารย์เข้ามาเนี่ยไม่ได้อะไรใน YouTube อาจารย์ก็ไม่ได้เงินนะเพราะว่าเราไม่ได้ออกทุกวัน เขาต้องออกทุกวันวันละ 3-4 รอบ 5 รอบคือออกเยอะๆแล้วก็คุยเป็นชั่วโมงประมาณนั้นโฆษณาเข้าได้ตลอดอะไรประมาณนี้ถึงจะได้เงินเนาะที่เขาทำคอนเทนต์ให้คนเข้ามาดูเยอะๆทำทั้งวันนั่นอันนั้นได้เงินแต่อาจารย์นี่เข้ามาบอกหวยบอกครบแล้วก็ครบแค่นั้นเองเราไม่ได้หวังอะไรแต่ว่าอยากให้พี่น้องช่วยซื้อนู่นซื้อนี่บ้าง ก็ตามนั้นคือบางท่านก็เข้ามาดูเฉยๆก็ไม่มีอะไรเราไม่ว่ากัน ถือว่าเราเป็นผู้ให้เนาะให้แล้วก็คือให้เลยเนาะอันนี้ก็ตามเดิมนะอาจารย์ให้แล้วก็อยากให้แคปเก็บไว้เผื่อชอบเลขอะไรก็มาคัดเอาในนี้นะเลขล่างเลขบนถ้าไม่มีก็เล่นน้อยหน่อยเนาะแล้วก็เข้ามาแล้วเล่นแล้วก็อย่าลืมกลับแค่นั้นเอง1 2 3 4 5 6 7 8 9 0แล้วก็สูตรโต๊ดนะยังเหมือนเดิมอาจารย์ก็ยังให้ ซื้อสูตรเหมือนเดิมนะก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายพี่น้องเก็บได้ตลอดชีพไม่มีการเปลี่ยนเด็ดขาดเล่นได้จนกว่ารัฐบาลจะเลิกนั่นแหละเพราะว่าอาจารย์ทำครอบคลุมไว้หมดตั้งแต่0ถึง9มี10สูตรเนาะ0ถึง9ชอบเลขไหนเล่นสูตรนั้น เรียกว่าไม่มีออกเพี้ยนไม่อะไรทั้งสิ้นได้แน่ๆ10ได้ร้อยร้อยได้พันได้แสนแสนได้ล้านอะไรประมาณหมื่นได้ล้านเนี่ยประมาณนั้นเนี่ยพี่น้องอันนี้ได้จริงๆเนาะแต่ก็อยากให้พี่น้องเล่นรัฐบาลช่วยรัฐบาลเนาะแต่คนไทยเราอ่ะมันก็ยังมีอยู่ไม่ว่าจะอะไรแต่ใน YouTube เขาจะไม่ให้พูดจะไม่ให้บอกว่าสนับสนุนอะไรเล่นอะไรเนาะ คนไทยเราก็มีทุกอย่างนั่นแหละแต่ก็ ช่วยเหลือรัฐบาลนะคะแล้วก็หลักร้อย บางท่านก็ไม่ได้เข้ามาดูเนาะก็มานั่งขอกันอยู่ข้างในเนี่ยอาจารย์ก็ต้องบอกไปในข้างในก็หลักร้อยเนี่ย มี5มี3มี7เนาะ พี่น้องบางท่านก็อาจารย์ส่งให้หน่อยได้ ก็แล้วแต่ได้ทั้งนั้น <laughs> อาจารย์เป็นผู้ให้เนาะอันนี้ก็ตามนี้แต่ว่าจะบอกก่อนว่ามันไม่ได้เข้าเป๊ะๆนะอันนี้เนี่ยที่แล้วเข้า หลัก10นะแต่3ตัวหน้า3ตัวท้ายนะเข้าดีนะซื้อลอตเตอรี่ก็จับไว้อันนี้ก็ตามนี้เนาะแคปนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 อ่ะข้างบนก็เลขอันไหนเยอะอาจารย์ก็ไว้ข้างหน้านะแต่ถ้าหากอยากได้เลขที่ตัดเอาก็คือ VIP ก็พี่น้องก็สมัครกันเข้ามา ไม่ต้องดูไม่ต้องยืนดูไม่ต้องลังเลอยากได้บางคนดูเป็น5 ปี 10 ปีกว่าจะตัดสินใจได้ จนไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะจน ล่อแร่แล้วอ่ะ ขนาดนั้นนะ มันไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกคนเราอ่ะเนาะดวงจะดีแล้วมันวูบเดียวแป๊บเดียวผ่านมาเราต้องรีบคว้าเนาะเพราะฉะนั้นก็ เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมนะคะ แคปได้เลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ถ้าอันไหนผิดทักมานะคะอาจารย์จะแก้ไขให้เหมือนงวดที่แล้วผิดเยอะรีบด่วน อันนี้ก็ถ้าผิดก็ทักมาบอกมาสูตรไหนผิดเนาะจะได้แก้ไขนะคะบางทีท่านเข้าใหม่มาไม่รู้ พวกนี้มันเข้ากันเป๊ะๆอย่างเงี้ยพี่น้องเข้ากันเยอะๆเนี่ยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อันนี้ถ้าเบิ้ลหามเป็นอย่างเงี้ยกระหลอมกระแหลมเนี่ยถ้าเบิ้ลหามเนี่ย ถ้าโดนเบิ้ลโดนหามมันจะเป็นเนี่ยมันจะเข้าอย่างเงี้ยพี่น้องดูเอาแล้วกันเนี่ยเห็นไหม อันนี้ออกอะไรอ่ะ ออก69069อะไรเนี่ยอันนี้บวกผิดไอ้ตรงนี้ไม่ใช่บวกผิดคือนึกว่าเป็นล่างวงใหญ่เลยที่แท้อันนี้ อันไหนที่มาไว้ข้างหน้าเนี่ยมันจะเข้าเห็นไหม อันนี้ถ้าเป็นเบิ้ลเป็นหามนี่จะเป็นอย่างนี้ ถ้ารัฐบาลเขาทำเบิ้ลทำหามมาให้เมื่อไหร่ เลขอาจารย์ก็จะ นี่อันนี้มันก็เข้าอย่างเงี้ยค่ะไม่มีหรอกที่ไม่เข้าอ่ะสูตรอ่ะ เห็นไหมคะ อันนี้70อะไรทุกอย่าง เบิ้ลหาม เนี่ยถ้าเบิ้ลหามมันจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ถ้าไม่เบิ้ลไม่หามขอโทษที นี่ อันนี้894หรือยังไงก็ไม่ทราบ ถ้าเบิ้ลหามเป็นอย่างนี้นะคะ อ่ะรอบนี้ จัดไป ใครชอบสูตรไหนบางคนก็ติดตามกันเป็นสูตรๆเนาะ อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0อ่ะล่าสุดมาแล้ว นี่คือสูตรล่างนะคะที่พี่น้องรอ เลือกเอาไปชอบเลขอะไรตามนี้สูตรเด่นก็จะอยู่ตรงนี้อาจารย์ก็จะจัดมาให้2มีอยู่5ตัวเอ้ย4ตัวหรือ5ตัว4โอ้ยวันนี้จากเขมรข้างซ้ายขอให้โชคดีด้วยเถิดให้มีเงินเข้ามาช่วยเหลือคนยากคนไร้คนจนด้วยเถิดเนาะ สาธุ ขอให้มีเงินเข้า มีสายเข้าพี่น้อง อ่ะ แคปได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ก็ตามนี้นะคะ ขอให้พี่น้อง ร่ำรวยปังๆมีอะไรก็ทักทายเข้ามาอาจารย์พูดช้าเพราะว่าอะไรหน้าจอมันค้างอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าพี่น้อง จะไอ้นี่ไหม กลัวมันจะค้างอยู่พี่น้องจะไม่เห็นเนาะ พี่น้องอยากได้อะไร อยากให้อาจารย์สอนอะไรสูตรอะไร พี่น้องก็ทักเข้ามาบอกแล้วกันเดี๋ยวอาจารย์จัดให้นะเดี๋ยวอาจารย์จัดให้ เพราะว่า บางทีเราไม่รู้เนาะเราไม่รู้กันว่า ต้องการอะไรอยากได้อะไร ก็ เข้ามาคอมเมนต์กันได้เข้ามาคุยกันได้ตลอดเพราะว่าอาจารย์เปิดให้ทุกคนได้คุยกันเพราะว่าถ้าเป็นที่อื่นเขาจะไม่เปิดให้คอมเมนต์ไม่ให้คุยเพราะว่าอะไร เกิดทำไม่ถูกทำอะไรเนี่ยจะด่าจะอะไรกันเขากลัวช่องเขาเสีย แต่อาจารย์เนี่ยผิดถูกคุยกันได้บอกกันได้บอกกล่าวกันได้ว่ากันได้นะไม่มีอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นพี่น้องทักเข้ามาได้แล้วก็อย่าลืมเข้าไปใน เพจได้นะถ้าท่านใดที่ไม่ได้ดูใน YouTube ก็เข้าไปในเพจ Facebook อาจารย์รดาชี้ทางรวยไม่ต้องเว้นวรรคพิมพ์อาจารย์รดาชี้ทางรวยแล้วเข้าไปได้เลยเนาะเข้าไปได้เลยเข้าไปคุยกันได้เข้าไปสอบถามเพราะว่ามีพี่น้องต่างประเทศอะ ที่อยู่ต่างประเทศแล้วโทรออกไม่ได้มันแพงเนาะ แล้วบางทีก็ไม่ได้เปิดศูนย์กลางเอาไว้ก็โทรไม่ได้ก็เข้าไปในเพจ Facebook ส่วนมากเขามีเพจ Facebook ก็จะเข้ามาคุยบางคนมาสมัคร VIP หลายหลายท่านนะ แล้วก็อย่าลืมนะใครรอบเนี้ย มันไม่อะไรตลอดหรอกรอบนี้ยังไงต้องได้ อะยังไงต้องได้มั่นใจมั่นใจรอบนี้นะใครอยากเข้ามาเป็นสมาชิก VIP ก็เริ่มได้แล้วเพราะเนี่ยวันที่20กว่าแล้วเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะคะ รีบด่วนเดี๋ยวจะได้ซื้อเลขเร็วๆเนาะจะได้ไม่โดน ตรงนู้นซื้อไม่ได้ตรงนี้ซื้อไม่ได้ลอตเตอรี่ก็โดนเหมาโดนแล้ว มันเป็นเผื่อจะเป็นโชคของเราเนาะ อ่ะวันนี้ก็คุยกันพอหอมปากหอมคอพอสมควรเนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์จะเอาเลขวิ่งมาให้นะรอนะคะกดติดตามไว้กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะแคปเอาไว้นะเผื่ออยากเข้า VIP อยากซื้อของอยากช่วยทำบุญอะไรก็แล้วแต่ เนาะโชคดีได้คุยกับอาจารย์นะดวงสมพงษ์กันจะได้คุยกันเนาะวันนี้ลาไปก่อนขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะเป็นวันพักผ่อนเนาะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ